สวัสดีครับ คุณสรยุทธ์ขณะนี้นะครับ ผมรายงานอยู่ที่วงเวียนตรงบางเขนนะครับ วันนี้ระดับน้ำลดลงไป 6 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัมภาษณ์ผู้ประสบภัยกันนะครับ เดี๋ยวเชิญนะครับ เป็นไงบ้างครับบ้านอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ
แถวนี้ครับ
เป็นไงลำบากบ้างไหมครับ
ก็นิดหน่อยครับ
อ๋อแล้วตอนนี้มาทำอะไรตรงนี้ครับ
มาต่อรถครับ
เอามาต่อรถนะครับโอ้ตรงนี้มีหน่วยผู้บริจาคนะครับจากเครื่องประดับมนทิพย์แล้วก็สตาร์ทีมของโนกินนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ขอบผู้ให้บริจาคกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เอาอะไรมาบริจาคครับ
วันนี้มีขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะ
ครับอ๋อมี
สุดฝีมือเลยค่ะ
สุดฝีมือเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากสตาร์ทีมค่ะ
ออกมาจากสตาร์ทีมนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ส ตาร์ทีมคืออะไรครับ
เป็นทีมของดวงดาวค่ะ
อ๋อเป็นทีมของดวงดาวนะครับนะครับ
ใช่ค่ะเห็นไหมคะทุกคนสวยเหมือนดวงดาวค่ะ
ครับนะครับ นี่ก็คือข้าวนะครับที่ผู้มีจิตอาสามาบริจาคนะครับ เดี๋ยวผม
ข้าวค่ะขนมจีนค่ะ
ครับเป็นขนมจีนนะครับ โอเคครับ ตัดกลับไปที่ห้องส่งได้เลยครับ ด่วนแซว
อย่างนี้ดิ
รายงานยังอ่ะ